สงสัยใช่ไหมคะว่าถ้าเราอยู่แถวแถวโซนพัทยาใต้ มีที่ไหนเปิดให้บริการเวสเทิร์นยูเนี่ยนกันบ้าง วันนี้เดอะพัทยานิวจะพาลูกเพจตามหาจุดให้บริการกรุงศรีเวสเทิร์นยูเนี่ยนในโซนพัทยาใต้กันนะคะ หลายคนอาจจะสงสัยว่าเวสเทิร์นยูเนี่ยนคืออะไร คือบริการรับหรือส่งเงินด่วนระหว่างประเทศ ใครมีญาติพี่น้องอยู่ต่างประเทศต้องการส่งเงินมาให้บอกได้เลย ให้ส่งทางเวสเทิร์นยูเนี่ยนและมาใช้บริการที่ธนาคารกรุงศรี พนักงานบริการรวดเร็ว ยิ้มแย้มแจ่มใส พร้อมให้คำแนะนำและวิธีการใช้บริการค่ะ ที่แรกที่นี่เลยบูธกรุงศรีเวสเทิร์นยูเนี่ยนสาขาตึกคอม บริเวณชั้น 1 ตั้งอยู่กลางห้าง เดินทางสะดวก มีที่จอดรถ แวะมาใช้บริการเวสเทิร์นยูเนี่ยนและยังสามารถเดินช้อปปิ้งได้อีกด้วย ที่นี่เปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา พนักงานที่นี่น่ารัก ยินดีให้บริการด้วยความเต็มใจ ใครไม่เคยใช้บริการเวสเทิร์นยูเนี่ยนมาก่อน พนักงานของธนาคารกรุงศรีพร้อมให้คำแนะนำค่ะ หากมาจากถนนสุขุมวิทพัทยา เลี้ยวเข้ามาที่ถนนพัทยาใต้ ตรงมาเรื่อยๆ ตึกคอมพัทยาจะอยู่ด้านซ้ายมือ ที่ถัดไปที่เราจะแนะนำคือบูธกรุงศรีเวสเทิร์นยูเนี่ยนสาขาพัทยาใต้ ซอย 16 หลังตึกคอม เปิดให้บริการทุกวัน 10 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา ใครที่ผ่านไปผ่านมาแถวนี้แวะทำรายการที่นี่ได้เลย สามารถเดินทางมาที่บูธได้หลากหลายช่องทาง ไม่ว่าจะเป็นทางถนนพัทยาใต้สาย 3 หรือถนนพัทยาใต้ เลี้ยวเข้าซอยข้างๆตึกคอมได้เลยค่ะ บูธที่ 3 บูธนี้ตั้งอยู่ในซอยเย็นสบาย เปิดให้บริการทุกวันเวลา 10 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา เรียกได้ว่าในโซนพัทยาใต้เรามีบูธกรุงศรีเวสเทิร์นยูเนี่ยนคอยให้มีบริการลูกค้าเยอะมากๆเลยค่ะ โดยทุกๆบูธเรามีมาตรการเว้นระยะห่าง วัดอุณหภูมิ ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ด้วยนะคะ ใกล้บูธไหนใช้บริการบูธนั้นได้เลยค่ะ โปรโมชั่นตั้งแต่ 15 พฤศจิกายน 64 ถึง 31 มกราคม 65 ใช้บริการเวสเทิร์นยูเนี่ยนที่ธนาคารกรุงศรีอย่าลืมโทรลงทะเบียนเพื่อรับสิทธิ์การคะแนนสะสมเพื่อแลกรับของกำนัลมากมาย เช่น เงินคืนเข้าบัญชีธนาคารกรุงศรี e-voucher Lotus กาต้มน้ำร้อน หม้อทอดไร้น้ำมัน ลูกค้าสามารถโทรลงทะเบียนได้ที่เบอร์ 02-296-3838 เงื่อนไขเป็นไปตามที่ธนาคารกรุงศรีอยุธยากำหนด อย่าลืมโทรไปลงทะเบียนกันเยอะๆนะคะ แล้วก็มาถึงบูธสุดท้ายในคลิปนี้คือบูธกรุงศรีเวสเทิร์นยูเนี่ยนสาขาพัทยาใต้ เปิดให้บริการทุกวัน 10 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาบูธนี้ตั้งอยู่ติดถนนพัทยาใต้ ถ้ามาจากถนนสุขุมวิทพัทยาเลี้ยวเข้ามาที่ถนนพัทยาใต้บูธนี้จะอยู่ทางซ้ายมือค่ะ นอกจากนี้ธนาคารกรุงศรียังมีช่องทางอื่นๆสำหรับลูกค้ากรุงศรีเวสเทิร์นยูเนี่ยนไม่ว่าจะเป็นโทรปั๊บรับเวสเทิร์นยูเนี่ยนหรือเป็นช่องทางตู้ ATM ธนาคารกรุงศรีกดปั๊บรับส่งเวสเทิร์นยูเนี่ยนและช่องทางกรุงศรีออนไลน์ .com รายละเอียดเพิ่มเติมสามารถเข้าไปดูที่ www.krungsri.com หรือโทร 02-296-2345 ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกาทุกวัน อย่าลืมแวะมาใช้บริการเวสเทิร์นยูเนี่ยนที่ธนาคารกรุงศรีกันนะคะ นอกจากมีสาขาให้บริการครอบคลุมทั่วเมืองพัทยาแล้ว ยังมีโปรโมชั่นมากมายให้กับลูกค้าที่มาทำรายการอีกด้วย ให้บริการรวดเร็วได้เงินไวสะดวก ไม่ต้องกรอกแบบฟอร์มเวสเทิร์นยูเนี่ยนต้องที่กรุงศรีเวสเทิร์นยูเนี่ยนเท่านั้น ตอนนี้บูธกรุงศรีเวสเทิร์นยูเนี่ยนเปิดให้บริการแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศแล้วนะคะ ร่วมตอบคำถามชิงรางวัลท้ายคลิป โดยมีคำถามว่าจำได้ไหมว่ามีสำนักงานแลกเปลี่ยนเงินกรุงศรีเวสเทิร์นยูเนี่ยนโซนพัทยาใต้มีทั้งหมดกี่ที่ พิมพ์คำตอบได้โพสต์ได้เลย ทางเพจจะส่งผู้โชคดี 10 ท่าน รับฟรีถุงผ้าและแมสผ้าจากกรุงศรีเวสเทิร์นยูเนี่ยน